ครับวันนี้ เราจะมาดูเสียงของขลุ่ยและวิธีการเป่าลมนะครับ เมื่อเรารู้วิธีการจับแล้วว่ามือซ้ายอยู่ตรงไหนมือขวาอยู่ตรงไหน เรามาลองเป่าลมเข้าไปนะครับการเป่าลมต้องไม่เป่าเบาเกินไปและเป่าแรงเกินไปนะครับเพื่อคุณภาพเสียงที่ดี ลองเริ่มที่ตัวแรกตัวโดนะครับโดยการ ปิดรูทั้งหมดเลยนะครับและเป่าลมออกมานะครับถ้าเกิดเราเป่าเสียงแรงขึ้นมันก็จะกลายเป็นตัวโดสูง นะครับต่อไปตัวเร ยกนิ้วก้อย ขึ้นมานะครับแล้วก็เป่าลมลงไป ถ้าเราเป่าลมแรงขึ้นมันก็จะกลายเป็นตัวเรสูง ต่อไปตัวมี ยกขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้วนะครับยกนิ้วนางขึ้นนะครับ เป่าไป ถ้าเราเป่าสูงขึ้นมันก็จะกลายเป็นตัวมีสูง ต่อไปตัวฟา ยกนิ้วกลางขึ้นมา แล้วเป่าสูงขึ้นมันก็จะกลายเป็นฟาสูง ต่อไปตัวซอนนะครับเปิดนิ้วชี้ขึ้น เป่าลมแรงขึ้นก็กลายเป็นตัวซอนสูง ต่อไปตัวลา ยกนิ้วนางของมือขวานะครับ ต่อไปตัวที ยก นิ้วชี้ นิ้วกลางของมือขวานะครับ ต่อไปตัวโดเอานิ้วโป้งออกนะครับ ครบแล้วนะครับทั้ง8เสียงบนขลุ่ยอันนี้นะครับนักเรียนลองเอากลับไปซ้อมที่บ้านดูนะครับ